เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ได้ง่ายๆกับ Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้ปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่น White Edition นะครับ คันนี้ราคานำเสนอขายอยู่เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหมาะคนที่ใช้ในเมืองหรือว่าใช้ต่างจังหวัดนะฮะ เหมาะมากๆ เล็กกระทัดรัดเป็นรถขับหน้านะฮะ ขับสะดวกสบายอีกอย่างเลยครับ การดูแลหลังจากนี้นะง่ายแน่นอน เพราะว่าคันนี้ผ่านการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Mercedes-Benz มาทุกระยะนะครับ ขอย้ำว่าทุกระยะ เงินเดือนประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น สามารถผ่อนได้แล้วนะครับกับ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี คันนี้ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ขอย้ำว่าราคาเหมาะมากๆกับราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ครับ